วิ่งตามน้องก็ร้อนแล้ว
กำลังหลับเลยอ่ะ
ไม่หนาวเหรอคะ
วิ่งตาม
ไม่ค่ะ
แข่งพูดว่าอะไรลูก
ถ่ายกับนัตตี้มันน้อย
แล้วไม่รอเลยนะ
ยาวมากค่ะ กำลังหาที่ถ่าย
อ่า
เดินไปเจอเก้าอี้ แม่อยากถ่ายลายเนี่ย นัตตี้ลงไหมตี้เร็วแม่ขอให้มาดูตรงนี้เถอะ
หนาวไหมคะหนาวมันเป็นไอติมหรือเป็นครีมคะ
สมัย แต่น้ำลายผมนะฮะ
ให้เธอรู้ เอ้ยอยากไปตรงนู้น ไป ไปเลย แล้วไก่กับกระต่ายมันอยู่ด้วยกันได้เหรอ น่ารักอ่ะ อุ๊ย อันนี้อะไร เปลี่ยนชีวิตในวันที่ไม่มีเธอ เปลี่ยนความเหงาที่คอยกัดกินหัวใจ มาเลย พี่เบนไม่ทันอ่ะจริงๆนับ1 ถึง 20อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮ้ยเฮ้ย
ถึงก่อนด้วย
อะไรวะ12เร็วมาก เปลี่ยนชีวิตในวันที่ไม่มีเธอ โอ้ยเป็นเมย์ I hate you สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน อะไรโอ้โหขึ้นอะไรไปด้วย เธอได้ยินไหม
รอบหนึ่งแล้ว
คนดี อย่าท้อ
นัตตี้คนวิวสวยเปล่า
น่า มีชีวิตในวันที่ไม่มีเธอพี่แบนเห็นไก่อะ
เห็นกระต่ายยัง
เห็นไก่ แฟนรักให้หรือเปล่าเพียละรอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้ อยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
แค่สิ่งเดียวเท่านั้น
จำท่าได้หมดเลย
ค่ะที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ
เฮ้ยเก่งว่ะจำท่าได้หมดเลยเหรอ
ก็พี่ปอสอน
พวกเราจำไม่ได้เลย
กี่ที เธอก็มีของดี มาให้เธออ๋อค่ะอยากให้คุณได้รับได้รู้ไหมว่าเรื่องใด อะไรก็ตามที่คุณคิดจะนะเหนื่อยไม่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง
เต้นเป็นคนเลย
อะไรโอ๊ยพี่ไหน นั่นเลยค่ะ แล้วทำตาเลยค่ะ เชื่อหนูค่ะ เชื่อหนูค่ะ
ปากเบี้ยวด้วยใช่ไหม
ต่ออันไหนคะครู
นั่นแหละค่ะ
ถ้าปากไม่ถูก
เย้ทำไมแกต้องรีบปล่อย
เหม็นมีแต่กินไก่
พี่ปอคะคุณอันนกคะ ถ่ายรูปด้วยกันไหมคะ ขอถ่ายรูปกับ The Winner นี่
คุณอันนกดูดเอาหลอดดูดพืดร้อนพืดเลย
ค่ะ
เร็วนะครับผมไม่มีเวลา
โอ้โห อย่ายิงแสงไฟแสงทองค่ะโลกแพ้แสงแปดค่ะ
เย่
อันนั้นมาคุณทรายขอร้อง
เออต้องไม่รู้ตัวเองบ้าง
เอาบ้าคนละแบบเด็บ้าคนละแบบเด็หนึ่งสองสาม
เหมือนสุดเลย
เขาคือ The Winner ค่ะ
คุณอันนก
เย้ พร้อมใช้ที่ค่ะ
หนาวมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ ร้อนนะลูกร้อนร้อนนะเอาให้จับก่อน
ร้อน
ดู
บ๊ายบายเกาหลี โอเคค่ะ บัสเอสเล่นบัส
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้ รีบเอ็นนะ ได้ค่ะ
โอ้โหมันแดง
พี่ไม่อยู่
ค่ะหนึ่งสอง
เนี่ยแดงเก๊เก๊
ถ่ายไม่ถึงนาทีเดียว
ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ถ่าย
บายบาย เขาคงไม่สนใจ คันไหนวะเนี่ย
อ้าว
ว่า ลืมค่ะ Where is Candy?
E F
เออ
B F
D B F No
C D
C D D
ดี
ขอบคุณค่ะ
เขาถามว่าหนูจะไปบัสไหน
หนูจะไปบัส D
D
D D dog Thank you very much. I love you. I
love you.
เก็บค่ะ เหนื่อยแล้ว
เมาซุปตาเมาเอ้ย
อ๋อขึ้นทางนี้
ตาเมา เด็กๆก็น่ารักแบบเด็กๆ เดี๋ยวกินกาแฟหรืออะไร มันก็อร่อย
กินอะไร